คือโกหกทั้งทั้งที่รู้อยู่
อ๋อ
ที่จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นนั้นเป็นไม่มี คือย้อนไปประวัติพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ พูดตรงนี้คุณแอนอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องใช้คำว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์
เออค่ะ
งงไหม
ก็นึกว่ามีองค์เดียวแต่ว่า
นึกว่ามีองค์เดียว พระพุทธเจ้าในยุคนี้มีองค์เดียวคือพระสมณโคดม
ค่ะ
ที่แต่เดิมคือเจ้าชายสิทธัตถะ
อาใช่ค่ะ
แล้วต่อมาก็ออกมหาภิเนษกรม แล้วก็ตรัสรู้ธรรมะ
ค่ะ
สั่งสอนธรรมะแล้วก็ตั้งศาสนาพุทธจนกระทั่งมาเป็น พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้คือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว
อา
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านบรรณวิทย์โปรดทราบ เรามีพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้กี่องค์ต่อกี่องค์
ใช่
โอ้
พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยล้วนแล้วแต่